พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รัก ด้วยวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมของทุกปี กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้เป็นวันสุขบัญญัติแห่งชาติ เพื่อย้ำเตือนให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน ตามแนวทางที่เรียกว่าสุขบัญญัติ สิบ ประการ อย่างสม่ำเสมอจนเป็นสุขนิสัย เพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ และสร้างเสริมสุขภาพ ให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายจิตใจและสังคม ในปีนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นภาวะวิกฤตทั่วโลก ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากกับชีวิตสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ จึงได้ดำเนินการรณรงค์ให้เด็ก เยาวชน และประชาชนตระหนักถึงการป้องกันอันตรายจากโควิด สิบเก้า ด้วยการใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือ และการฉีดวัคซีน ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ พร้อมเชิญชวนคนไทยเข้ารับวัคซีนให้มากที่สุด เพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ป้องกันการเกิดโรค ลดความรุนแรงเมื่อได้รับเชื้อ และยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งจะนำพี่น้องชาวไทยไปสู่การดำรงชีวิตอย่างปกติสุขต่อไป ส่วนยุวอาสาสมัครสาธารณสุข แกนนำเด็กและเยาวชนที่อยู่ทั้งในและนอกระบบ สถานศึกษาต่างๆ นับเป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติ ที่สามารถช่วยให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ โดยทำหน้าที่เป็นนักสื่อสารสุขภาพ นำแนวทางสุขบัญญัติข้อ สิบ คือมีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคม ภายใต้คำขวัญ ยุวอสม ชวนครอบครัวทั่วไทย พร้อมใจฉีดวัคซีน โดยทำบทบาทตามหลัก สาม ช คือ ช ที่หนึ่ง ชี้แจง ความปลอดภัยและประโยชน์ของวัคซีน ช ที่สอง ชักชวนให้มีการลงทะเบียนเพื่อไปฉีดวัคซีนแก่คนในครอบครัว และช ที่สาม ช่วยเหลือการลงทะเบียนและติดตามผลหลังการฉีดวัคซีน นอกจากนี้ยุวอสม ยังเป็นขุมพลังที่ช่วยสื่อสารให้กับเพื่อนนักเรียนบอกต่อกับคนในครอบครัวตนเองและคนรอบข้าง ให้เกิดความตระหนักเห็นความสำคัญของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้คนไทยทุกคนปลอดภัย ยิ้มอย่างมีความสุข พร้อมต้อนรับการเปิดประเทศกลับสู่ภาวะปกติต่อไป กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนคนไทย รวมถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน จะร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยทุกคน ซึ่งจะเป็นการวางรากฐานให้ระบบสุขภาพของประเทศ ให้แข็งแรงตลอดไป ขอบคุณครับ